สโบโรบอทคำนวณสถิติบอลด้วยระบบ AI แม่นยำปลอดภัยไม่ต้องนั่งเฝ้า add ไลน์ @สโบโรบอทหรือคลิกลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับสุรุคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่บรูโน่พระเอกผีคูตินโญ่ฮีโร่สิงห์ 5 ประเด็นแมนยูเสียท่าโดนวิลล่าแบ่งแต้มการกลับมาฉะเกลือกันเป็นหนที่ 2 แต่ตามรายการระหว่างแอสตันวิลล่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบลงอย่างสุดระทึกด้วยผลเสมอ 2-2 แม้ว่าสิงห์ผงาดจะถอนแค้นปีศาจแดงไม่ได้หลังจากโดนเขี่ยตกรอบ 3 ในถ้วยเอฟเอคัพด้วยสกอร์ 1-0 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่อย่างน้อยทีมของสตีเวนเจอราร์ดก็ทำให้ราล์ฟ รังนิกเจ็บกระด้องใจไม่เบาเลยทีเดียวโดยปีศาจแดงพลาดคว้า 3 แต้มอย่างไม่น่าเชื่อทั้งที่บุกมานำไปก่อนถึง2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกน่าเสียดายจริงๆนะฮะและนี่คือ 5 เหตุการณ์ที่สมควรถูกพูดถึงในเกมนี้กันนะครับ เริ่มต้นที่ประเด็นที่ 1 ลีกอังกฤษไม่ง่ายสำหรับเจอราร์ดและรังนิก อดีตกองกลางทีมลิเวอร์พูลอาจเปิดตัวในฐานะกุนซือได้อย่างยอดเยี่ยมในลีกสกอตแลนด์ด้วยการพาเรนเจอร์คว้าแชมป์ลีกวิสกี้ยุติการผูกขาดความสำเร็จของเชลติกคู่ปรับร่วมเมืองได้อย่างยิ่งใหญ่แต่หลังจากนั้นการเริ่มงานกับวิลล่าแทนที่ดีนสมิธได้อย่างน่าฮือฮาสตีวีจีก็เริ่มประสบกับปัญหาเสียแล้ว จากการโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรองละครแห่งของขวัญเคลียร์ตกรอบฟุตบอลถ้วยเอฟเอคัพส่งผลให้กุนซือในวัย 41 ปีลิ้มรสความประชัยเป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันในทุกรายการและมันเสี่ยงที่จะเพิ่มเป็น 4 นัดด้วยเนื่องจากปีศาจแดงบุกมานำห่างในเกมพรีเมียร์ลีกถึง 2-0 ในนาทีที่ 67 ดังนั้นนะครับสตีวีจีจึงไม่มีทางเลือกนอกจากส่งเฟลิเป้ กุนยนลงสนามและกลับกลายเป็นว่าเพื่อนเก่าของเขาภายในทีมลิเวอร์พูลของเดอะเจิดพลิกเกมได้อย่างแจ่มแมวในแมตช์ที่ประเดิมสนามกับสิงห์ผงาดช่วยเบรกไม่ให้เจ้านายต้องเสียสถิติไปมากกว่านี้อย่างไรก็ดีก็บอกเล่นกันว่าลีกอังกฤษไม่ใช่งานง่ายอย่างที่คิดสำหรับกุนซือหนุ่มแต่อย่างน้อยอดีตมิดฟิลด์พันดุก็แสดงเห็นว่าแก้เกมเป็นและมีอนาคตที่สดใสดังจะเห็นว่าวิลล่ามีผลงานในครึ่งแรกเป็นรองแมนยูอื้อซ่าพลิกกลับมามีสถิติที่เหนือกว่าทีมเยือนหลังโม่เกิดกันครบ 90 นาทีไม่ว่าจะเป็นการครอบครองบอล 55% กับ 45% และจังหวะยิงประตูที่พุ่งมาเท่ากันที่ 13 ครั้งแต่วิลล่าแซงหน้าในจังหวะเข้ากรอบ 9-6 ครั้ง ก่อนที่จะลงเอยด้วยผลเสมอกันไป 2-2 แต่ถึงกระนั้นนะครับหลังจากผลเกมนี้ไปแล้วเจอราร์ดจะได้เจองานเบาบ้างในเกมบุกไปเยือนเอเวอร์ตันซึ่งกำลังระส่ำระสายสุดขีดและบางทีอาจจะเป็นคนที่ส่งราฟาเอลเบนิเตสเจ้านายเก่ากระเด็นออกจากกูดิสันพาร์คก็ได้เนื่องจากสมัยเป็นขุนพลเดอะเรดเดอะเจิดมีผลงานข่มทีมร่วมเมืองมาโดยตลอดแต่ในทางกลับกันเราเห็นได้ชัดเจนว่ารังนิกประสบปัญหาในการคุมบังเหียนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากณวันนี้เขายังไม่สามารถเนรมิตทีมให้ครอบครองบอลเหนือกว่าคู่แข่งอันเป็นปรัชญาของเขาได้เลย จนแล้วจนรอดปีศาจแดงจึงมีผลงานที่ลุ่มๆดอนๆอย่างที่เป็นมาและเป็นไปซึ่งมันชัดเจนอย่างยิ่งว่าปรมาจารย์จากเมืองเบียร์แก้เกมไม่เอาอ่าว คุมทีมคว้าผลลัพธ์ไม่ได้เลยและยากที่จะเอาดีในลีกอังกฤษได้นะฮะ ประเด็นที่ 2 ฟิลิเป้ คูตินโญ่กองกลางแซมบ้าบราซิลหวนคืนสู่พรีเมียร์ลีกอีกยกโดยมีชื่อเป็นตัวสำรองเกมที่ว่าขณะที่ลูกาดีนักเตะใหม่รายที่ 2 ของมิลล่าได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในทันทีอย่างไรก็ตามหลังถูกส่งไปกู้สถานการณ์ในนาทีที่ 68 อดีตสตาร์ดังทีมลิเวอร์พูลก็ทำแสบให้กับแมนยูด้วยการจ่าย1ยิง1หลังอยู่ในสนามแค่ 14 นาทีช่วยทีมแบ่งแต้มได้สำเร็จต่อผลงานสุดยอดดังกล่าวนะครับทำให้กูตี้ยิงประตูแรกในลีกใส่ไปแสดงได้เสียทีหลังจากปะทะกันเป็นนัดที่ 8 ไม่เพียงจะเป็นประตูที่ยิงใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเขาเท่านั้นหลังได้อยู่ในสนามแค่ 14 นาทีแต่มันยังเป็นการแอสซิสต์แรกของเขาในเกมที่บู๊กับปีศาจแดงเช่นเดียวกันหลังเจ้าตัวไม่เคยทำได้ในยูนิฟอร์มเรดแมชชีนตลอดระยะเวลา 480 นาทีขณะเดียวกันมันก็เป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกของสตาร์ลาตินอเมริกาด้วยนะครับหลังจากหายหน้าหายตาไปนานถึง 1,477 วันนับตั้งแต่ลงเล่นเกมสั่งลาระหว่างลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ซิตี้ในเดือนธันวาคมในปี 2017 ประเด็นที่ 3 สิงห์ผงาดวัวเคยค้าม้าเคยขี่ของปีศาจแดง ยังคงเป็นอีกเกมที่วิลล่าไม่ชนะปีศาจแดงแม้จะไล่บี้แบ่งแต้มได้สำเร็จและปฏิเสธไม่ได้ว่าสิงห์ผงาดเป็นลูกไล่ของอสูรแดงอย่างแท้จริงเนื่องจากรวมจนถึงในเกมนี้และเกมล่าสุดในทุกรายการทีมจากโรงละครแห่งความฝันไม่เคยบุกมาแพ้วิลล่าพาร์คตลอด 23 นัดหลังสุดโดยชนะ 17 เสมอ 6 นับตั้งแต่ปราชัยในเกมลีกคัพ 3-0 เมื่อเดือนตุลาคมในปี 1999 ซึ่งเป็นสถิติของวงการฟุตบอลอังกฤษที่ทีมทีมหนึ่งไม่อาจชนะคู่แข่งที่ยาวนานที่สุดทั้ง 4 ดิวิชั่นของประเทศซึ่งทั้งคู่เล่นอยู่ในลีกเดียวกัน ขณะเดียวกันนะครับหากจะนับเฉพาะเกมลีกวิลล่าก็ไม่เคยกำชัยชนะเหนือแมนยูในบ้านตลอด 23 นัดหลังสุดโดยเสมอ 8 แพ้ไป 15 นับตั้งแต่ที่ชนะ 3-1 เมื่อเดือนสิงหาคมในปี 1995 ซึ่งเป็นสถิติไม่ชนะเกมเหย้าต่อคู่แข่งทีมเดียวกันนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของลีกเมืองผู้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ประเด็นที่ 4 ไร้โรนัลโดทำให้บรูโน่โดดเด่นเห็นมีการวิจารณ์กันว่านับตั้งแต่ที่คริสเตียโนโรนัลโดย้ายกลับสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดบรูโน่ เฟอร์นันด์เพื่อนร่วมชาติมีผลงานที่ตกลงไปอย่างน่าตกใจบางทีมันก็จะเป็นอย่างนั้นก็ได้เนื่องจาก CR7 ไม่ได้เล่นกับวิลล่าใน 2 เกมหลังและปรากฏว่าบรูโน่ เฟอร์นันด์พาทีมกำชัยชนะในศึกเอฟเอคัพก่อนที่ตัวเองจะเป็นพระเอกของปีศาจแดงโดยในเกมล่าสุดแม้ทีมจะทิ้ง 2 แต้มลงแม่น้ำไปแต่มีหลักฐานฟอร์มการเล่นที่ชัดเจนส่วนตัวของบรูโน่ เฟอร์นันด์ในเกมที่วิลล่าพาร์คชี้เห็นว่าเขาโดดเด่นกว่าใครเพื่อนในสนามไม่เพียงจะเหมายิง 2 ประตูแต่สถิติทางด้านอื่นก็ฟ้องเห็นเช่นเดียวกันผ่านบอลแม่นยำ 84% สัมผัสบอล 67 ครั้งแย่งบอลกลับขึ้นมา 8 ครั้งส่องไกล 6 ครั้งผ่านบอลยาวสำเร็จ 4 ครั้งชนะการเข้าปะทะ 3 ครั้งยิง 2 ครั้งเป็นประตู 2 ครั้งสร้างสรรค์โอกาส 1 ครั้งนะครับ ประเด็นที่ 5 เล่นต่อจนอายุ 42 ปีไหวหรือไม่ CR7 ก่อนเกมพบกับวิลล่าในนัดล่าสุดโรนัลโดให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าตั้งเป้าค้าแข้งต่อไปจนถึงอายุ 42 ปีเลยทีเดียว แม้ว่าจะลงซ้อมได้หลังพลาดเกมเอฟคัพแต่สุดท้ายดาวยิงในวัย 36 ปีก็บาดเจ็บไม่ได้ลงเล่นกับปีศาจแดงเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกัน แล้วอย่างนี้นะครับพี่โดของเราจะฟื้นสังขารได้นานจนถึงวันนั้นหรือหลังดูท่าทางว่าน่าจะเป็นปัญหาบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่กลับพลาดในเกมที่พบกับวิลล่าจนได้ที่สำคัญนะครับไม่แน่ว่าสตาร์ชาวเมืองไฟดองจะอยู่รับใช้แมนเชสเตอร์จนครบสัญญาที่มีอยู่จนถึงปี 2023 หรือเปล่าและมีการลือกันว่าเจ้าตัวหวังที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์อย่างไรก็ตามเอ่ยถึงนักเตะที่ได้ลงให้กับปีศาจแดงในวัยชราที่สุดเขาคนนั้นก็คือไรอันกิกซึ่งร่ายเพลงเตะกับแมนเชสเตอร์นานถึงอายุ 40 ปีหากจะนับรวมนายทวารเข้าไปด้วยผู้ชนะเลิศก็ได้แก่เอ็ดวินฟานเซซาอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติฮอลแลนด์ซึ่งเฝ้าเสาให้กับแมนเชสเตอร์เฉือนอายุของอดีตปีกทีมชาติเวลไปแค่เดือนเดียวเท่านั้นขณะเดียวกันหากจะถามว่าใครคือพ่อค้าแข้งที่ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกขณะที่มีอายุสูงที่สุดผู้นั้นก็ได้แก่เท็ดดี้เชอริงแฮมอดีตหัวหอกปีศาจแดงซึ่งเล่นกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวัย 40 ปีกับ 272 วันเมื่อปี 2006 ขณะที่นายทวารที่แก่ที่สุดก็ได้แก่จอห์นเบอริสของแมนซิตี้ที่ลงสนามได้นานถึงอายุ 43 ปี นี่คือ 5 ประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับแมนยูก็เสมอจนได้นะครับเซ็งจริงๆแล้วแฟนบอลล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไร